ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จักเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง
มีใคร ไหนบ้าง
แนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู
โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง
มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู
บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู
โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่ง
ฝีตรีนั้นมันเกี่ยวข้องกับธาตุ ถ้าเกิดขึ้นกับใครล่วงเวลา ล่วงวันเวลาไปแล้ว มันจะเกิดโทษมาก เพราะเข้าละคนกับธาตุ เมื่อธาตุเราพิการหมด ก็จะเกิด สันนิบาต เกิดสันนิบาตแล้วก็จะไปภูตรูป มหาภูตรูป เข้าการทั้งห้า ก็มีผิดมากฝีตรี เพราะว่าเป็นล่วงเวลามันมีเวลาให้เน่าเปื่อย แล้วก็ ฝีต่างๆที่มีอยู่108อย่าง แล้วก็ฝีแขก307พวกก็จับมาแทรก ในฝีตรี รักษายากนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้า หากว่าล่วงเวลา17วันไปแล้ว ก็จะทำให้ แผลเป็นแผลกาย เน่าเปื่อย ตาม ที่ กล่าวมาข้างต้น เพราะว่าฝีแค่307จำพวกมันจะมาในรูปแบบ ฝีของสมุดดำก็มี ฝี คันธมาลาก็มี ฝีกระตังบายก็มี ฝีอัคเนสาร ก็มี เสียดต่างๆก็มี พวกเสียดเนี่ยเป็นฝี แขกที่เขาสมมติความว่า เสียด เสียดก็คือแทรก เพราะฉะนั้นก็ต้องตระหนักให้รู้ไว้ ถ้าหากว่า คนผู้ใดถ้ารักษาฝีตรี ไม่พิจารณาให้ท่องแท้แล้ว ก็จะรักษาฝีตรีนี้ไม่ได้ เพราะชื่อว่าฝีแขก307จำพวกมันรวมทั้งหมด ในสมุดดำในสมุดข่อย ทุกอย่าง เพราะว่าแขกไม่ได้ มาทำให้เกิดฝีหรอก เราตั้งชื่อว่าฝีแขก มันมาแขก ทีหลัง เมื่อเจ็บช้ำอักเสบมากเข้า ก็จะมาแทรกเพราะว่าฝีพวกนี้ มีไข้พิษไข้กาฬรวมอยู่ด้วย รักษา ยากยิ่งนัก ทำลายธาตุ เมื่อธาตุ ทำงานไม่ได้ ก็จะ กำเริบ ทั้งฝีทั้งธาตุ ถ้ารักษาอย่างเดียว ไม่อยู่ฝีนั้น จะรักษาไม่ได้เลยต้องรักษาธาตุควบคู่กันไป ต้อง แก้ธาตุ เพราะว่าคนที่เรียนรู้ไปบ้างแล้ว ก็จะรู้ว่าธาตุกำเริบ หรือหย่อน พิการ ตามฤดูนั้นๆ ก็ต้องคอยแก้ตามฤดูนั้นๆกำเริบหย่อนพิการในธาตุ ฝีนั้นจึงจะรักษาได้
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ
ใช้ยาฟอก เช่นส้มมะขามเปียก กับน้ำตาลปี๊บเกลือแทรก หรือมิฉะนั้นก็ต้องใช้ยา พวก แก้ประดงต่างๆในโลกนิทาน ถ้าหากว่าบุคคลผู้ใดเรียนรู้ ให้ชัดเจนแล้วก็จะแก้ได้ทุกอย่างแหละครับ อาการของฝีตรี เมื่อเป็น ครบวาระ ทุกวันทอด17 วันแล้ว ล่วงเข้าฝีตรีคือ29 วัน เข้า28 29 วันก็จะกำเริบมาก ทำให้ปวดทำให้ เสื่อมซึมทำให้ กินไม่ได้นอนไม่หลับ บางครั้ง ทำให้ละเมอเพ้อพก เหมือนคนบ้า เหมือนปีศาจเข้าสิง ถ้าเป็นมาก ก็จะสลบ เป็นพักๆฟื้นขึ้นมาก็จะปวดทุรนทุราย อย่างนี้ตลอด เจ้าฝีตรีนี้คนไม่รู้จักก็จะตายในฝีตรีนี้ เพราะว่าโทษมาก มันรวมทั้งหมด ฝีแขก ฝีเสียดต่างๆ ก็มารวมอยู่ด้วย ทำให้เกิดความร้อนสูงมีไข้สูง กินไม่ได้นอนไม่หลับ กระวนกระวายอยู่ตลอดเวลา เหมือน ปีศาจเข้าสิง อยากกินของสดคาว เหมือนชมกเหมือนปอบเข้าสิงอยู่ในตน เพราะฉะนั้น ถ้าจะรักษาฝีตรีนี้ ให้ทำยาพอกหรือมิฉะนั้นใ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรม
ห้ใช้ยาพวกประดง เข้าประกอบด้วย แล้ว กินยาแก้ธาตุกำเริบหย่อนพิการตามฤดูนั้นๆจึงจะรอดได้ทุกคนนะครับ ถ้าหากว่าไม่ทำอย่างที่ผมพูดมานี่ น้อยคนที่จะเหลืออยู่ เพราะคนไม่รู้จักชัดเจนรักษาไม่ถูกต้องตามหลัก ของตำราที่บอกไว้ ฝีมีพันเชื้อฝีเยอะแยะมากมาย ที่ในสมุดดำดู ลองดูรูป เราจะจำไม่หวัดไหวเยอะแยะขึ้นเป็นผื่นเป็นลาย ก็มีขึ้นเป็นดวงเป็นลูกเป็นก้อนก็มี สุดแท้แต่ว่าจะ กลายหรือจะ ถูกแทรกด้วยเสียดหรือ ฝีแขก ฝีแขกนั้นแขกไม่ได้ทำให้เกิดฝี เขาเปรียบฟาร์มไว้ ฝีนั้นมาแขก ทีหลัง ตอนที่เกิดฝีตรี ก็ฝีตรีมันทำลายธาตุธาตุหมดไปแล้ว ถูกทำลายหมดไปแล้ว จัดการเรื่องอาหารเราไม่ได้ท้องก็จะทำพิษมากอีก ขับถ่ายเป็นเลือดสดออกมาก็ได้หรือมิฉะนั้นกลายเป็น รากสาด ไปก็ได้ หรือเป็นบิดอย่างชนิดแรงก็ได้ เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นต้องดูลักษณะ อาการที่เป็น ต้องใช้ปัญญาเข้าแก้จึงจะหายได้นะครับ ยาที่แก้ ก็มี ยาธาตุตามฤดูกำเริบหย่อนพิการ ตกอยู่กับธาตุอะไร ให้เอายาส่วนนั้น มากินไว้ประจำ แล้วให้หายาพอก ยาแก้ฝี ต่างๆที่มีอยู่ในสมุดดำ เช่นยาเข้าว่านร่อนทองว่านกีบแรก เนรภูสี ดอกกุหลาบดอกพิกุลสารพีพวกนี้ ก็จะหายได้นะครับ อย่างที่ผมเล่ามานี่แหละ ความเป็นมา ก็ทุกคนไม่รู้ ฝีแขกเขาจัดไว้307จำพวก นึกว่า พวกแขกจะทำให้เกิดฝีไม่ใช่ พวกฝีนั้น มาแขกทีหลัง มาแทรกทีหลัง ไม่ใช่ มีเฉพาะ แขกทำหรอกครับ เสียดต่างๆก็มาแทรกเช่นเดียวกัน เขาจึง ชื่อว่าเสียด เสียดนั้น ก็คือแทรก ฝีแขก ก็คือฝีมันมาทีหลังมาแขก ในตำราหรือ ในประวัติ ความเป็นมาของคัมภีร์ ก็จะกล่าวไว้เช่นนี้ ขึ้นได้ทุกที่ และเป็นได้ทุกที่ พอความร้อนเกิดสูงขึ้น ไม่อยู่เฉพาะหัวฝีที่เกิดนั้นเท่านั้น ตามตัวก็จะขึ้นผื่นขึ้นเม็ดเต็มตัวทั่วไปหมด แล้วเน่าเปื่อย รักษาเสียยังอ่อนอยู่ยังไม่ถึง ฝีตรี ยังอยู่ในฝีโท ถ้าหายก็หายตรงนั้น ถ้าไม่หาย เลยไปเป็นฝีตรีได้ ฝีที่มาแขก ก็คือฝีแขก307จำพวก และเสียกต่างๆอีก มากมายเยอะแยะ พวกอัคเนสันพวกกันทมาลาพวก แต่ มะเร็ง ต่างๆที่ชื่ออยู่ในฝี มีเยอะแยะ เพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้ว่าเป็นฝีร่วง เข้าสู่ทุวันโทษต้องรีบรักษาให้เร็ว แล้วก็ให้หายเสีย อย่าให้เข้าฝีตรีได้ ครับก็มีแค่นี้แหละครับ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ใให้รู้ผิดชอบชั่วดี